มาดูฟุตบอลเชื่อมความสัมพันธ์กันบ้างนะครับ NBT จัดฟุตบอลกระชับมิตรครับเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาครบ 37 ปีครับ ก็ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ก็ได้จัดฟุตบอลกระชับความสัมพันธ์ครับเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาครบ 37 ปี 11 กรกฎาคม 2568 ครับก็มีทีมฟุตบอลจากบริษัท CAK International จำกัดนะครับบริษัทชั้นนำดำเนินธุรกิจด้านระบบดับเพลิงและก็ระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้นะครับนำโดยคุณโชคชัยสงสมครับกรรมการผู้จัดการก็นำทีมมาร่วมแข่งขันฟุตบอลในครั้งนี้บรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอุ่นสนุกสนานเลยนะครับทางด้านของนายสุภพงษ์ชวแล่นครับ ผู้อำนวยการสถานี โทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT พร้อมด้วยนายปิยะมีผลครับผู้อำนวยการส่วนข่าวโทรทัศน์ก็ร่วมกันมอบโล่ขอบคุณให้กับบริษัท CAK International จำกัดในฐานะที่เป็นพันธมิตรที่ดีเสมอมานะครับส่วนคุณโชคชัยสงสมครับก็มอบเสื้อที่ระลึกพร้อมกับกระเช้าแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสครบรอบวันก่อตั้งสถานี 37 ปีด้วยขณะเดียวกันครับนายติชัยสวภาคบรรณาธิการข่าวการเมืองสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ก็มอบโล่ขอบคุณให้กับ RSV Racing อีกหนึ่งพันธมิตรนะครับซึ่งคุณนรินทร์มาลาปีก็ได้ส่งตัวแทนมารับมอบครับสำหรับการแข่งขันเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาครบ 37 ปี 11 กรกฎาคม 2568 จะมีขึ้นอีกนะครับวันที่ 9 กรกฎาคมทีม NBT จะเจอกับสิงห์ออลสตาร์ 18 กรกฎาคมเจอกับทีมทำเนียบรัฐบาลและทีมกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับส่วนวันคล้ายวันสถาปนาครบ 37 ปีของสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ครับจะมีขึ้นวันที่ 18 กรกฎาคมในเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ